สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าหมีจะลองมากวนกระยาสารทค่ะ วัตถุดิบป้าก็ซื้อใช้วัตถุดิบที่ซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เลยค่ะ ที่เยอรมันนะคะ ป้าก็จะใช้อันนี้ Honig Honey Honig น้ำผึ้งค่ะ นี่ป้าจะใช้น้ำผึ้งแล้วก็น้ำอันนี้น้ำ Agaven Agavendicksaft Agaven พูดก็อ่านก็ไม่ค่อยจะถูก Agavensaft ค่ะ อันนี้เขาจะไม่ค่อยมีแคลอรี่นะคะ อันนี้เป็นแคลอรี่น้อยมากค่ะ คือใช้แทนน้ำตาลค่ะ เราจะทำเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วค่ะ ถั่วผสมต้องทดลองนะคะ ป้าจะทดลองนะคะ อันนี้ยังไม่เคยทำค่ะ เดี๋ยวป้าจะลองทำดูค่ะ อันนี้ถั่วผสม ต้องทำเยอะ วันนี้จะทำสัก 80 กับ 82 ไม่เป็นไร ประมาณ 82 กรัมค่ะ เนี่ยเขาจะเป็นถั่ววอลนัทถั่วผสมค่ะ อันนี้องุ่นตากแห้งค่ะ เนี่ยเขาจะผสมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าจะลองดูนะคะ Dinkelgepufft ตรงนี้มันเป็น Dinkelkorn คือข้าวพองเหมือนข้าวพองค่ะ อันนี้ป้าจะลอง เดี๋ยวจะลองเอาป้าก็จะลองประมาณเท่าๆกันค่ะเขาจะออกหวานๆค่ะ ออกหวานๆนิดๆค่ะ ไม่หวานมากค่ะ นี่ก็ใส่ทานกับนมเนาะ เวลาใส่ก็ทานกับนมเป็นอาหารเช้าทำอาหารเช้าได้ แต่เดี๋ยวป้าจะลองมากวนเป็นกระยาสารทดู เอาเท่าๆกันดีกว่าค่ะเอาประมาณ 80 กรัมค่ะเท่าๆกันเนาะน้ำส่วนน้ำผึ้งกับน้ำจะลองมาลองเราพยายามลองใส่ดูว่าใส่เยอะแค่ไหน จะใช้ความหวานเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมาลองกวนกันเลย เดี๋ยวป้าจะลองมากวนถั่วก่อนค่ะ ป้าจะลองกวนถั่วก่อนค่ะ รู้สึกน้อยไป เดี๋ยวป้าเติมอีก รู้สึกว่าถั่วน้อยไปค่ะ เดี๋ยวป้าจะลองไปมาเติมอีก ป้าตั้งกระทะแล้วเมื่อกี้ป้าเติมถั่วไปอีกนะคะ เมื่อกี้บอกว่า 80 เนาะ ป้าเติมไปอีก 20 ก็เป็น 100 กรัมค่ะ เพราะว่าดูไปเหมือนน้อย เดี๋ยวป้าจะลองคั่วค่ะ ป้าจะลองคั่วให้เขาหอม อันนี้ทำเป็นครั้งแรกนะคะ อยากจะลองว่ารสชาติออกมาจะเป็นแบบไหน อันนี้สูตรคิดค้นเอง ป้าจะลอง ป้าชอบลองทำอาหารลอง ชอบลองของค่ะ ของอย่างอื่นเขาก็สำเร็จมาแล้วเราก็เพียงแต่เอามา กวนนิดนึงเพราะว่าถั่วนี้เขายังไม่ได้คั่วนะคะเป็นถั่วแบบถั่วธรรมชาติค่ะ ยังพอแล้วแหละค่ะเดี๋ยวป้าก็จะใส่ Haferflocken ลงไปค่ะ คั่วอีกนิดนึง กวนกระยาสารทค่ะกระยาสารทเมืองนอก ก็ใส่ ข้าวพองไปค่ะ นี่เหมือนข้าวพองบ้านเรามากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้แทนน้ำตาลค่ะ2 3ใส่3ช้อนก็พออันนี้แทนน้ำตาลนะคะ คือจะใช้แทนน้ำตาลค่ะ ไม่มีแคลอรี่เยอะค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ป้าจะใส่น้ำผึ้งไป เดี๋ยวป้าจะลองดูเอาใส่น้ำผึ้งไปแค่1ช้อนโต๊ะค่ะเดี๋ยวจะลองดูว่า ความหวาน อยู่ประมาณไหนถ้าเกิดว่าชอบหวาน ถ้าชอบหวานกว่านี้ก็เติมเลยค่ะก็เติม ป้าจะใส่เกลือไปนิดนึง ป้าเติมเกลือไปนิดนึงค่ะเกลือ นี่งาค่ะงาขาว ป้าจะใส่งาขาวไปสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ จะบอกว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็ไม่ใช่เพราะว่า เราก็มี เขาก็มีความหวานอยู่ เป็นอาหารว่างค่ะเป็นอาหารว่าง แต่ก็ดีกว่าที่เราจะทำอาหารอย่างอื่นที่แบบมีน้ำตาลเยอะๆเนาะ สำหรับ ป้าช่วงคริสต์มาสปีใหม่เนี่ยป้าก็โห แบบกินเยอะมากน้ำหนักขึ้นเป็นแบบ 2-3 กิโลป้าก็จะมา พยายามลดน้ำหนักแล้วค่ะช่วงนี้อันนี้ทำไว้แบบ เวลาหิวขึ้นมาอยากจะกินอะไรหวานๆป้าก็จะลองมา เอามากินแทนขนมหวานค่ะ ความหวานกำลังดีค่ะ เดี๋ยวป้าจะใส่ถาดค่ะ ป้าก็จะเทกระยาสารท ของเราลงไปค่ะ นี่เป็นกระยาสารทประยุกต์ค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมารอดูตอนช่วงตอนเขาเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ กระยาสารทของเราก็เย็นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าจะลองมาเทดูค่ะ เทออกมาก็จะ อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ แต่เขาข้างบนเขาจะไม่ติดกันนะคะ ข้างบน เดี๋ยวป้าจะเอาออก เพราะว่าน้ำเชื่อมน้อยค่ะเขาเลยไม่ติดกันเนาะ ค่ะ เดี๋ยวป้าจะลอง กรอบอร่อยมากค่ะ แต่เขาจะไม่ติดกันนะคะเพื่อนๆ เขาจะไม่ติดกันเยอะแต่กรอบอร่อยหอมอร่อยค่ะ ความหวานพอดีมากเลยค่ะ เราป้าว่าจะตัดให้เป็น แบบ ชิ้นๆนะคะ แต่พอดีเขาไม่ติดกันก็เลยอ๋อเราก็มาทำแบบนี้ก็ได้เนี่ย เวลาเราจะทานเรา ก็ตัดเนี่ยค่ะ กรอบอร่อยค่ะ หอมด้วย เพื่อนๆ สูตรนี้ work มากเลยค่ะ แต่ อร่อยมากค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ป้าก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กรอบอร่อยมากค่ะ กรอบ กรอบจริงๆค่ะ อร่อยหวานกำลังดีค่ะ